นี่หรือเปล่าสาเหตุทำให้เจ้าเหว่ยงานงอก โดนจีนลบข้อมูลเกลี้ยง เพจข่าวสารบันเทิงจีนรายงานว่า เรื่องการหายตัวไปของเจ้าเหว่ย จากสื่อบันทึกจีนแผ่นดินใหญ่ระบุข้อมูลว่า ยี่สิบหก สิงหาที่ผ่านมามีแฟนคลับชาวเน็ตจีนสังเกตว่า จู่ๆผลงานของเจ้าเหว่ยก็ถูกลบหายไปจากโซเชียลมีเดียจีน ในช่วงเวลาข้ามคืน ถ้าเอาชื่อเจ้าเหว่ยไปค้นหาจะหาผลงานของเธอแทบไม่เจอเลยในทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งของจีน เช่น Tencent iQIYI Youku รวมถึงผลงานฮิตที่สร้างชื่อให้เธอ อย่างองค์หญิงกำมะลอ และมนต์รักในสายฝนก็ถูกลบออกไปด้วยรวมถึงผลงานเพลง โฆษณา ทำเนียบรายชื่อรางวัลต่างๆที่เคยเคยได้รับก็ถูกลบออกไป ราวกับว่าเธอไม่เคยมีตัวตนมาก่อน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าเหว่ย เพราะทางการจีนไม่ได้ออกมาแถลงข่าวใดๆ หากเธอทำผิดกฎหมายก็น่าจะบอกสาเหตุที่แบนงานเธอ เช่น หลบเลี่ยงภาษี มีพฤติกรรมที่ขัดต่อกฎหมาย เหมือนกรณีฟานปิงปิง ขนาดฟานปิงปิงก็ยังไม่ถูกลบผลงานจนหายไปขนาดนี้เลยค่ะเรื่องการหายตัวไปของเจ้าเหว่ยนี้สร้างข้อกังขาให้ชาวเน็ตจีนอย่างมาก จนมีคนตั้งข้อสมมติฐานว่าสาเหตุการหายตัวไปของเธอน่าจะมาจากสองเรื่อง หนึ่ง เรื่องแรกการทำธุรกิจของเธอกับสามี เจ้าเหว่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดารานางแบบโปรดิวเซอร์ และนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง เธอได้รับการจัดอันดับจากนิตยสารในปี สองพันสิบสี่ ว่าเป็นนักแสดงหญิงที่รวยที่สุดในโลกประมาณว่าเธอมีทรัพย์สินราวๆ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียว แต่ต่อมาเธอยังเข้ารวมทุนเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ใน Alibaba Picture Group ของแจ็คหม่าอีกด้วย แต่การลงทุนของเธอกลับนำมาซึ่งคดีความในข้อหาปั่นหุ้น เธอตกเป็นเป้าหมายของคดีฟ้องร้อง โดยนักลงทุน หกสิบเจ็ด รายที่เรียกร้องค่าชดเชย ห้าสิบ ล้านหยวน หรือประมาณ เจ็ดจุดสี่ห้า ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อชดเชยการครอบครองกิจการที่ผิดจรรยาบรรณในปี สองพันสิบหก เธอและสามีของเธอถูกสั่งห้ามไม่ให้มีสิทธิ์ดำเนินการใดๆในตลาดหลักทรัพย์ของจีนเป็นเวลา ห้า ปี เนื่องจากเคยละเมิดกฎของตลาดหลักทรัพย์ เรื่องที่สอง เธอเคยใส่รูปธงชาติอาทิตย์อุทัยเดินแบบเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในฤดูร้อนปี สองพันเอ็ด ที่เมืองนิวยอร์กอเมริกา และรูปนี้ได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่ลงในนิตยสารแฟชั่นฉบับเก้า กันยายน สองพันเอ็ด และถูกแชร์ไปตามเว็บไซต์ต่างๆอย่างรวดเร็ว ในรูปจะเห็นเจ้าเหว่ยสวมเสื้อที่มีลายธงเคียว กูจิตกุสิ หรือธงอาทิตย์อุทัย โดยมีอักษรจีนที่เขียนว่า สุขภาพ สันติภาพ สงบสุข อนามัย สี่คำกำกับอยู่รอบๆ โดยเครื่องหมายธงอาทิตย์อุทัยนี้เป็นเครื่องหมายประจำชาติของญี่ปุ่น ที่ญี่ปุ่นใช้มานานกว่าร้อยปีแล้ว และปัจจุบันยังคงใช้เป็นชีวิตประจำวัน แต่ปัญหาคือในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น และกองเรือราชนาวีญี่ปุ่น ได้ใช้ธงนี้เป็นสัญลักษณ์ประจำกองทัพ สำหรับประเทศเพื่อนบ้านของญี่ปุ่นคือจีนและเกาหลี ธงนี้ถือเป็นสิ่งต้องห้าม เพราะเป็นสัญลักษณ์ของการรุกราน และเป็นเครื่องหมายที่ตอกย้ำถึงความโหดร้าย ความเจ็บปวด ที่ญี่ปุ่นกระทำในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ภายหลังเกิดเรื่องในปี สองพันเอ็ด เจ้าเหว่ยซึ่งอายุขนาดนั้น ยี่สิบสี่ ปี กำลังโด่งดังจากซีรีส์องค์หญิงกำมะลอ ถูกโจมตีอย่างหนักข้อหาทรยศชาติ เหยื่อผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์สังหารหมู่หนานจิง เขียนจดหมายด้วยลายมือถึงเจ้าเหว่ยบอกว่า ตนรู้สึกเจ็บปวดมากที่เห็นเธอใส่ชุดธงอาทิตย์อุทัย ไม่อยากเชื่อว่าเธอจะทำได้ลงคอ จนในที่สุดปีเดียวกัน เจ้าเหว่ยก็ได้ออกมาขอโทษผ่านสื่อ ถึงเรื่องที่เธอกระทำลงไป เธอบอกว่าไม่ว่าจะใส่ชุดอะไรเลือดในกายยังเป็นคนจีน เธอรักชาติอย่างเต็มเปี่ยม แต่คำขอโทษนี้ถูกมองว่าเป็นการขอโทษแบบขอไปที ส่วนผู้จัดการตัวแทนของเจ้าเหว่ยออกมาบอกว่า เรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของเจ้าเหว่ย เธอไม่ได้สนใจเรื่องธงเลย เธอแค่ทำงานตามที่ได้รับมอบหมายมา สไตลิสต์ให้เธอใส่เสื้อผ้าอะไร เธอก็ใส่ตามที่ได้รับ ส่วนสไตลิสต์ผู้เลือกชื่อนี้ออกมายอมรับในความผิดสะเพร่าของตนเอง โดยสาเหตุที่เขาเลือกชุดนี้ให้เจ้าเหว่ย เพราะเขาเลือกชุดตามกระแสความนิยมของแฟชั่น ตามแรงโน้มน้าวของกระแสนิยมที่เกิดขึ้นในฤดูกาลถัดไป โดยเขาไม่ได้เอามาคิดในเรื่องถึงการเมืองระหว่างประเทศ สุดท้ายสไตลิสต์คนนี้ออกมาประกาศลางาน เพื่อแสดงความรับผิดชอบ สิ่งที่สไตลิสต์ผู้เลือกชุดออกมาพูดถึงกระแสแฟชั่นที่เป็นนิยมในช่วงนั้น มีมูลความจริงในช่วงเวลานั้นกระแสชาตินิยมในจีนยังไม่รุนแรงเท่าปัจจุบันนี้ มีปรากฏผ้าพันคอลายธงอาทิตย์อุทัย วางขายอยู่ตามถนนในจีน โดยธงก็มีลายเดียวกันกับเสื้อที่เจ้าเหว่ยใช้ และมีรูปอักษรจีนแสดงถึงสันติภาพกำกับอยู่ ตอนต้นทศวรรษที่ สองพัน นั้น ยังไม่เกิดเหตุการณ์ความขัดแย้งเรื่องหมู่เกาะเตียวหยู หรือญี่ปุ่นเรียกว่าหมู่เกาะเซงกากุ สัมพันธ์จีนญี่ปุ่นยังแนบแน่นมากบริษัทญี่ปุ่นคือบริษัทต่างชาติที่เข้าไปลงทุนเปิดบริษัทในจีน สูงเป็นอันดับหนึ่ง ผู้นำจีนเดินทางเยือนญี่ปุ่นกันเป็นเรื่องปกติ และเรื่องที่เจ้าเหว่ยใส่ชุดลายธงอาทิตย์อุทัยค่อยๆถูกคนลืม จนล่าสุดเรื่องนี้ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ท่ามกลางกระแสชาตินิยม และการจัดระเบียบวงการบันเทิงจีนใหม่ของรัฐบาลจีน ลือกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้าเหว่ย เป็นสิ่งเดียวกับที่รัฐบาลทำต่อจางจื่อฮั่น นักแสดงในสังกัดของเธอ